นี่นะคะเนื้อหมักของ May นะคะ สี่สิบห้า นาทีผ่านไปนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีนะคะน้ำมันหอยกับซอสฝาเขียวนะคะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะกับรสดีครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็มีพริกไทยกระเทียมนะคะรากผักชีตามชอบนะคะ ก็มาหมักทิ้งไว้นะคะ จากนั้นพอครบ สี่สิบห้า นาทีนะคะ เราก็เอามาเรียงใส่จานแบบนี้นะคะ เต็มจานแบบนี้เลยนะคะ เอาไปตากแดดนะคะ แดดที่ May ตากนะคะ ตอนนี้ก็คือประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ เกือบเที่ยงเพื่อที่นี่เลยนะคะ เราจะได้เนื้อนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็มีการกลับด้านกันด้วยนะคะ ให้เขาแห้งทั้งสองด้านนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะนำมาทอดนะคะ เป็นอาหารเย็นได้เลยนะคะ อันนี้ May ตั้งน้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันร้อนนะคะ อาพอเราเอาเนื้อลงไปนะคะ เราก็ลดไฟนะคะ มาที่ไฟกลางนะคะ เพื่อที่ให้น้องเนื้อเขานะคะ ไม่สุกจนเกินไปนะคะ เพราะว่าการตากแดดเนี่ยเขาก็สุกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทอดนะคะ ให้สีสวยงามนะคะ แล้วก็กรอบนิดนึงนะคะ นี่น่ากินมากๆเลยค่ะ กินกับส้มตำนะคะ หรือว่ากินกับข้าวเหนียวก็ได้ เสร็จแล้ว